อ่า แม่ มาอีกแล้ว รอบที่แล้วนี่ก้านยาว ไอ้รอบนี้ อะไรล่ะ หม่อนอิง เฮ้ย หม่อนทอง หม่อนทอง นะ ก็คงจะรู้นะ ว่าคืออะไร ทุ ทุเรศไหม ไม่ใช่หรอก มันคือทุเรียนก็รู้กันอยู่ นี่นะครับ วันนี้ท่านประธานก็จะพาท่านมา ปอกทุเรียนหมอนทอง อืม ก็ไม่ใช่คนระยองหรอก แต่ก็พอได้อะ ตั้งแต่มาอยู่ระยองนี่ ถ้าผ่าทุเรียนหรือว่าปอกทุเรียนไม่เป็นก็คงจะกิน ก็คงจะได้กินยากแหละ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อเขากิน ถ้าซื้อเขากินให้เขาปอกให้ อันนี้เราของฟรีจากต้น นะ เก็บมาจากต้นเลยอันนี้ เหมือนเดิม ตั้งแต่มาอยู่ระยอง ไม่เคยซื้อทุเรียนกิน ฟรีตลอด นะ เก็บจากต้น ก็ถือว่ามีบุญอยู่เหมือนกัน <laughs> นะ ก็ มา เฉาะกันแล้ว แล้วก็มาแงะมางัดกันเลย หลังจากที่เรากรีดเราปาดน่ะ วันนี้มาปอกทุเรียนท่ามกลางสายฝน ฝนกำลังลงเลยนะเนี่ย แม่ ก็ได้ฟิลกินทุเรียนแล้ววันนี้ เอาแงะ แงะ เอาเริ่มจะเห็นภูลางๆแล้ว นะ เห็นลำไรแล้ว จะได้กินแล้ว คือหลังจากที่เราเคาะมาเนี่ยคาดว่านะ จะออกมาพอดีแหละ นะ คงไม่นิ่มหรอก ก็น่าจะกรอบกรอบกรุบกรุบ พอดีกิน นะ หมอนทองนี้ก็ต้องกินแบบกรุบกรุบ มันจะออกหวานหวานมันมัน นี่ นี่ เป็นไง เป็นไง เรื่องอาราม โอ้โห ยอด นี่ออกมาแล้ว ภูแรก เนี่ยภูแรกของหมอนทอง ลูกนี้ นะ เอาออกมา โอ้โห นี่เป็นไงนี่ สุดยอด โอ้โห เรื่องอารามงามตาเลย นะ สวยสด สวยสดงดงาม ภูต่อไป เอาออกมาไม่ยากแล้วตอนนี้ ออกง่ายนะครับ นะ ตอนนี้ก็เริ่มจะง่ายแล้ว เดี๋ยวตอนกินนะ ยิ่งง่ายกว่า แม่ แต่กว่าจะได้กินนี่นะ มันจะต้องยากก่อน มันจะต้องลำบากก่อน นะ เพราะว่า ถ้าเราไปซื้อเขาเนี่ย มันก็ง่ายแหละ เพราะว่าเขาปอกให้ ไอ้นี้เราได้ฟรีนะครับ จากต้นมาเลย เพราะฉะนั้น เขาก็ไม่ได้ทำให้เราหรอก เราต้องมาเพาะมาผ่าเอง มาปอกเอง ก็ต้องลำบากหน่อย ทนเอาหน่อย เจ็บบ้างอะไรบ้าง นี่ อันนี้ อันนี้น่ารักจังเลย ไอ้ปูนี้น่ารักจังเลย โอ้โห น่ารักจังนัก น่ารักนัก กัดซะเลย ชิมหน่อย อืม ท่านประธานขอชิม อื้อหือ กรอบกำลังดีเลย เนี่ย กรุบกรุบ นะ กำลังกรุบเลย กำลังดีเลย พอดีเป๊ะ สุดยอด สุดยอด เม็ดก็ไม่ใหญ่นะครับ เนื้อ เอ่อ เนื้อ เนื้อหนา โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เลือกได้ดี เออ เลือกผ่าวัน เลือกปอกวันได้ ได้ถูกละ มัน มัน มันไม่เละไง มันพอดีเลยอะ โอเคนะท่านผู้ชม <laughs> จากนี้เนี่ย หลังจากที่ชิมภูนี้แล้ว ที่เหลือในจานเนี้ย ทั้งจานเนี้ย คนเดียว รอบที่แล้วก้านทองทั้งจานก็คนเดียว อันนี้คนเดียว แต่ท่านประธานข้อตัวก็แล้วก็ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟัง ข้อตัวไปชิม เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว แมมแมม